ท่านผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่าอะไหล่ ของรถยนต์ TOYOTA เนี่ยทำไมถึงไม่เคยมีปัญหา ทำไมถึงไม่เคยรอนาน หรือทำไมรอนานก็สั่งได้ ไม่ช้าเท่าไหร่ และเป็นความประทับใจของคนไทย และถือว่าเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งเรื่องของ After Sale เลย ที่มาของอะไหล่การจัดเก็บเนี่ยเขาทำกันยังไงครับทำไมมันถึงสามารถที่จะ support ลูกค้าของ TOYOTA ได้เรียกว่าแทบจะทุกรุ่นเลย เดี๋ยววันนี้เราจะไขความลับนี้ไปด้วยกันครับ TOYOTA Motor ประเทศไทยนะครับ จัดกิจกรรม Open House นะครับ เปิดคลังอะไหล่กว่า เจ็ด ล้านชิ้นนะครับ ให้สื่อมวลชนได้ร่วมสัมผัสกันครับว่าวิธีการจัดเก็บสต็อก จนไปถึงระบบความปลอดภัยทั้งพนักงานและทั้งชิ้นส่วนอะไรต่างๆ จนไปถึงขั้นตอนการขนส่งที่ส่งตรง ส่งเร็ว ส่งไว ให้ทันเวลากับความต้องการของลูกค้า TOYOTA ทั่วประเทศเป็นอย่างไรครับ วันนี้เรามาบุกคลังอะไหล่นี้ไปพร้อมๆกันครับ
ก็เข้ามาอยู่ในโรงงาน TOYOTA ครับ ซึ่งถือว่าเป็นโรงงานที่ค่อนข้างที่จะใหญ่โตมากเป็นฮับใหญ่สำหรับเอเชียเลย แล้วก็ส่งออกทั่วโลก มีชิ้นส่วนประมาณล้านชิ้นนะตั้งแต่น็อต เล็กๆยันชิ้นส่วนใหญ่ ๆ แล้วก็มีบริการ จัดเก็บอะไหล่สต็อกอะไหล่มีบริการเกี่ยวกับการซ้อมในการที่จะ ทดสอบความผิดพลาดหรือการต่างๆก่อนที่จะปฏิบัติงานจริง แล้วก็จะมีการซ้อมเป็นประจำตลอดเวลา เพื่อให้เขามีความพร้อมต่อการส่งอะไหล่ได้อย่างแม่นยำนะครับ แล้วก็มีการโลจิสติกด้วยในตัวเบ็ดเสร็จเลย ส่งออกทั้งในไทยและต่างประเทศด้วยครบถ้วนเลย ถ้ารถคันเล็กที่เป็นรถตู้เนี่ยก็จะส่งในกรุงเทพและปริมณฑลคล่องตัว และเป็นรถคันใหญ่ที่เป็นรถหกล้อสิบล้อก็จะส่งออกต่างจังหวัดนะครับเรียกว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่ทาง TOYOTA เนี่ยเปิด Open House นะดูอะไหล่ซึ่งปกติเนี่ยไม่ค่อยมีโอกาสได้ดูเท่าไหร่ ก็อยากจะแสดงให้เห็นครับว่าลูกค้าของ TOYOTA เนี่ยมั่นใจได้ในเรื่องของการจัดการอะไหล่นะครับสต็อกอะไหล่คุณภาพอะไหล่แล้วก็แน่นอนอะไหล่ตัวนี้ทุกชิ้นไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทย หรือในต่างประเทศเป็นมาตรฐานเดียวกันครับ แล้วก็ไม่ต้องห่วงครับ มาตรฐานญี่ปุ่นด้วย ที่โรงงานอย่างนี้เราก็จะเห็นว่าอันนี้แค่เป็นส่วนเดียวเท่านั้นนะครับ ที่เขาพาชมมันจะมีจุดในการ ขับรถต่างๆ เข้าไปส่งอะไหล่ในแต่ละ part ในแต่ละตัว ขนส่งต่างๆ จะมีเบอร์เบอร์ต่างๆบอก ส่งไปตามออเดอร์นะครับ ด้านในก็จะเป็นอะไหล่คลังอะไหล่ต่างๆที่จะจัดส่ง คือเรียกได้ว่าเป็นโลจิสติกส์ที่ค่อนข้างที่จะมีความแม่นยำมาตรฐานเรื่องอะไหล่และไม่ต้องกลัวอะไหล่ขาดแคลนแน่นอนครับ มีสต็อกเยอะมากนี่ชั้นล่างนี่ดูชั้นบนเยอะมากเลย ผมประเมินจากสายตาเนี่ยน่าจะประมาณ แปดถึงสิบ สิบสนามฟุตบอลได้อะใหญ่
ที่ ที พี Cap Warehouse Storage นะครับก็มีพื้นที่เนี่ย ห้าพันแปดร้อย กว่าตารางเมตรนะครับ แล้วก็พื้นที่ Storage ที่เก็บ อะไหล่สำรองเนี่ย หกหมื่น กว่า แล้วก็สำรองอะไหล่ หนึ่ง แสนหกหมื่น กว่าชิ้นต่อวันนะครับ ซึ่งก็ถือว่ามีหลากหลายมากและจริงๆ รวมแล้วเนี่ยมีอะไหล่ทั้งหมดในหนึ่งแสนสองหมื่นกว่ารายการ อย่างที่บอกครับ เป็นล้านล้านชิ้นหรือ เจ็ด ล้านชิ้น ที่นี่มีให้ครบครับ ซึ่งก็ประกอบด้วยนะครับส่วนของความ safety ความปลอดภัยคุณภาพนะครับ Product แล้วก็การลด cost นะครับหรือลดต้นทุนนั่นเอง แล้วก็ผ่านมาที่เรื่องของการเก็บเทคนิคการเก็บต่างๆนะครับ แล้วก็โลจิสติกครับหรือการจัดส่งนั่นเอง ซึ่งการเก็บอะไหล่แต่ละชิ้นนะครับเขาจะมีการแบ่งประเภทชัดเจน แบ่งชั้นชัดเจน แบ่งตัวเลขต่างๆ ชัดเจนนะครับ หยิบไม่สับสนแน่นอน แล้วก็การวางแต่ละชั้นของอะไหล่เนี่ยจะเรียงจากน้ำหนักมากอยู่ชั้นล่างๆ จนขึ้นไปน้ำหนักเบาครับ แล้วก็จะอยู่ในระดับสายตาเป็นหลัก ถ้าไม่ใช่ระดับสายตาก็จะมีการใช้ระบบต่างๆ ในการหยิบขึ้นมา อย่างเช่น ตัวบันไดหรือตัวเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยนะครับ ไม่ทำให้การ หยิบอะไหล่มีเกิดการผิดพลาดขึ้นได้ ตัวชั้นวางเนี่ยจะมีส่วนของ primary กับ common serve ก็คือ primary คือเป็นอะไหล่ที่จัดเก็บก่อนแล้วก็ออกไปก่อนตามออเดอร์ทุกอย่าง ส่วนอะไหล่ที่เหลือ หรืออะไหล่ที่มันเพิ่มเติมมาก็จะไว้ด้านบนเพื่อที่จะไว้หยิบเติมง่าย นี่คือห้อง Safety Dojo เป็นการ ฝึกแล้วก็ให้ การปฏิบัติงานของพนักงานเนี่ยมีความปลอดภัยมากขึ้นกับการใช้เครื่องมือต่างๆ นานานะครับไม่ว่าจะเป็นรองเท้าไม่ว่าจะเป็นหมวก การหยิบการยกอะไหล่ต่างๆ การใช้เครื่องมือที่ถูกต้อง การใช้เครื่องมือ การใช้เครื่องป้องกันที่ถูกต้องนั่นเอง ถุงมงถุงมือมีหมดเลย แล้วก็มีการ ประเมินจากอุบัติเหตุที่เคยเกิดขึ้นนะ แล้วก็เอามา ปรับปรุงนะครับ เพื่อให้มันมีความปลอดภัย ซึ่งถือว่าเป็น เรื่องสำคัญอันดับต้นๆของโรงงาน TOYOTA เลยครับ
ตัวกระป๋องเป็นตัวแทนของหัวเรานะครับ
การ การทดสอบนะครับ
เรามาดูว่า
ถ้าเกิดเราใส่หมวกผิดประเภท
พนักงานจะได้รับบาดเจ็บมากน้อยขนาดไหน
พนักงานเป็นผู้หญิงด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะดูว่าถ้าใส่หมวกผิดประเภทไปเนี่ย มีของหล่นเวลา ของหนักๆเนี่ย
ตัวลูกเหล็กนี่นะครับน้ำหนักเจ็ดกิโลกรัม
เจ็ดกิโลกรัมด้วย
นะครับ
โอ้โห
ด้วยความสูงแค่สามสิบเซนติเมตร
สามสิบเซนติเมตรเท่านั้น
ครับเรามาดูว่าของหนักเจ็ดกิโล ที่ระยะแค่สามสิบกิโลเมตรตกใส่หัวเราอะไรจะเกิดขึ้น
อืม โอ้ เรียบร้อย หัวผมเรียบแป้เลยฮะ กระป๋องบี้ โอ้โห นี่ครับ นี่คือความอันตรายอย่างหนึ่ง
จับอันที่หนึ่งที่สองที่สามได้ทีละ ด้วยมือเดียวก่อนเนาะ
อันนี้ก็คือการ ฝึกพนักงานให้ยกสองมือ เพราะว่าอะไหล่บางทีเนี่ยกล่องเท่ากันแต่น้ำหนักไม่เท่ากัน อาจจะเกิดการบาดเจ็บหรือเสียหายของอะไหล่ได้ ถ้าเกิดทำแล้วหลุดมือตกไป ควรจะหยิบสองมือทุกชิ้น เพราะเราไม่รู้ว่าจะน้ำหนักเท่ากันหรือไม่เท่ากันครับ
อ่ะสมมุตินะคะ สมมติที่เขาใส่หมวกใส่เสื้อช้อนแสงคาดเข็มขัดและอ่ะพร้อมแล้วนะคะ
นี่ครับ
ที่จะทำงานกับรถพวกนี้ คาดไปเลยก็ได้ค่ะไปบอกได้เอาเลยนะคะ
ลูกค้า
อ่า
อืม
โอเค พร้อมแล้วนะคะ ก็ ระดับแรกสำหรับ คนขับรถพวกนี้ก็จะมีการขับรถเปล่านะคะนะคะการขับรถเปล่าอ่ะเดินไปข้างหน้านะคะสมมุตินะ
อื ม
ที่มองเห็นตัวแถบสีน้ำเงินข้างหน้าไหมคะ
เห็นครับ
มองเห็นชัดเจนไหมคะ
ถูกครับ
อ่ะเป็นไงคะถ้าถ้าถ้าเราขับไปตรงๆแล้วถ้ามีคนยืน
ไม่เห็น
อื
อยู่จุดนี้
ม
มีโอกาสชนไหมคะ
ชนครับ
ชนแน่
คือต้องบอกอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ คนที่จะขับรถโฟล์คลิฟต์ได้ไม่ว่าจะเป็นขนาดกลางขนาดเล็กขนาดใหญ่หรือเป็นไซส์โฟล์คลิฟต์อะไรก็ตามครับ จะต้องมีการฝึกฝนให้ชำนาญในแต่ละขั้นตอนไปตั้งแต่รถเปล่ายันรถที่ขนของ ฝึกขับถอยหลัง ฝึกเลี้ยวฝึก ยกลิฟต์ต่างๆนะครับ และจะต้องมีใบอนุญาตด้วยนะครับ กว่าจะได้มาขับแบบเชี่ยวๆแบบพี่คนนี้ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เริ่มต้นเนี่ยจะมีออเดอร์จากทางลูกค้าหรือ dealer หรือร้านอะไหล่ใหญ่ ๆ ที่สั่งมานะครับ สั่งมาปุ๊บเราก็จะมาเช็คดูของเช็คดูรหัส เช็คดูต่างๆ ว่าตรงตามที่ลูกค้าสั่งไหมนะครับ แล้วเราก็เข้าไปดูระบบทั้งหมดเลยแล้วก็ปริ้นออกมาเป็นใบ เป็นสแกนบาร์โค้ดแบบนี้นะครับ แล้วก็จะใช้เครื่องมือเนี่ยในการตรวจสอบอีกทีว่า เวลาสถานที่ชิ้น part number ที่จัดส่ง แล้วก็ที่อยู่ของตัวอะไหล่ที่จัดส่งที่จัดเก็บไว้เนี่ยอยู่ตรงไหน แล้วเขาก็จะส่งต่อไปให้กับพนักงานนะครับ ซึ่งพนักงานก็จะมี handheld นะครับ เป็นตัวที่จะยิงบาร์โค้ดนะครับว่า จัดเก็บไว้อยู่ชั้นไหน ล็อกไหนแถวไหน ตึกไหนโซนไหนอะไรก็ตามนะครับ ซึ่งจะมีความแม่นยำมากในจุดนี้เลย แล้วก็รับคำสั่งต่อไปที่พนักงาน store นะครับ ดูว่าสินค้าที่สั่งมาเนี่ยอยู่ตรงไหนอย่างไร
เวลาที่ทำได้จริงเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเราเห็นนะครับว่า อ่ามันสีเขียวแสดงว่าโอเคอยู่ progress ยังโอเคอยู่ status ที่เรากำลังจะออกไปหา dealer เนี่ยยัง on time อยู่ พอเรามีตารางปุ๊บเราก็จะปริ้นตามตารางนะครับว่า dealer ไหน route ไหนต้องปริ้นเมื่อไหร่ แล้วก็ทำตามตาราง
ขั้นตอนต่อมาครับก็เป็นการหยิบรายละเอียดที่ส่งมา เพื่อมาเข้าระบบคอมพิวเตอร์ดูว่าอะไหล่แต่ละชิ้นที่สั่งมานั้นอยู่ตรงไหนและเลข number part number ต่างถูกต้องไหมนะครับ หลังจากนั้นก็ส่งไปยังพนักงานที่จะหยิบจัดเตรียมชิ้นส่วนอะไรต่างๆ ให้ตรงตามที่ลูกค้าสั่งมาครับ
ฝั่งซ้ายจะเป็นเลขคี่ฝั่งขวาจะเป็นเลขคู่ตู้ศูนย์แปดนะครับ
เปิดเสียงในกล้อง
แล้วก็ location เราอ่ะ มันจะไม่ใช่ว่าอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะเป็นไล่จาก A ชั้น A ชั้น B ชั้น C ชั้น D ชั้น E นะครับ แล้วก็จะไล่จาก D หนึ่ง D สอง D สาม D สี่นะครับ เพราะฉะนั้นพอเห็นใน picking slip เนี่ย ถ้าบอกว่าอ่า สาม B ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดคือตู้ศูนย์เจ็ดเนาะ C สองก็คือหนึ่งสองสามแล้วก็สอง ก็หลังจากที่เรา ทำการ packing ออกมานะครับ เช็คซอสแยกเอ่อ dealer สาขาทุกอย่างแล้ว ก็คือหนึ่งกล่องหนึ่งตะกร้าเนี่ยจะมีแค่สาขาเดียวนะครับ ก็คือหนึ่ง route ของเราเนี่ยที่รถที่ออกไปเนี่ยจะไปส่งมากกว่าหนึ่งสาขานะครับ เพราะฉะนั้นเราซอสมาเรียบร้อยแล้วว่าแต่ละแต่ละอ่าบาสเกตเนี่ยเรามีแค่หนึ่งสาขาเท่านั้นนะครับ พอมาอยู่ตรงนี้แล้วก็จะมีทั้งของเล็กทั้งของใหญ่เนาะหลังจากที่ออกมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเรียกว่าจุด loading นะครับ พอโหลดพอถึงจุดนี้ปุ๊บพนักงานนะครับ ก็จะยก อ่า ของเนี่ยขึ้นรถนะครับ โดยเราจะเรียงจาก dealer ที่ถึงก่อนเนี่ยนะครับ เอาไว้หลังสุดนะครับ dealer ที่อ่าถึงที่หลังสุดจะไว้หน้าสุดเนาะเพราะว่าเราเราไปส่งเราจะได้แยกออก แล้วก็ อ่า อะไหล่ที่เราส่งไปเนี่ยครับ มันก็จะมี part number ที่ติดอยู่เนาะแล้วก็มี order number ที่เขาสั่งมาด้วยนะครับ แล้วก็เราก็จะมีตัว สติกเกอร์ที่บอกว่าเป็น dealer เจ้าไหนนะครับ อันเนี้ยสำหรับคนขับรถที่เราใช้ในการส่ง เขาแยกว่าเขาจะต้องส่งเจ้าไหนบ้างนะครับ อันเนี้ยก็จะส่งไปที่เอ่อที่ dealer นะครับว่า ของที่เขารับไปเนี่ยถูกเปล่า
หนึ่งสองสาม หลังจากที่เราไปดู คลังอะไหล่ TOYOTA มาแล้วนะครับที่ฉะเชิงเทราเรามาดูว่าแล้วถ้าเกิดมาถึงมือ dealer ล่ะมีการจัดการเรื่องอะไหล่อย่างไร และมีการบริการยังไงให้ลูกค้า TOYOTA ได้มั่นใจมาก ตามผมมาดูครับรับรองว่าโอเวอร์อลังการมาก
ธิดานะคะ วันนี้รับหน้าที่ในการพาทุกท่านนะคะ ชมการสาธิตการรับรถแล้วก็เปิดงานซ่อมของศูนย์บริการ TOYOTA ของเรานะคะ ก็บริเวณพื้นที่นะคะจะเป็นพื้นที่รับรถนะคะ ในศูนย์บริการ TOYOTA ของเราค่ะ เมื่อลูกค้านำรถเข้ามาจอดนะคะ ยืนยันตัวรายการซ่อมที่ลูกค้าได้แจ้งไว้นะคะค่ะในส่วนนี้เองค่ะทางพี่ช่างของเรานะคะเขาก็จะขออนุญาตลูกค้านะคะในการคลุมผ้าคลุมเบาะนะคะ แล้วก็ใช้ผ้ายางในการคลุมตัวพวงมาลัยแล้วก็คันเกียร์นะคะ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยมั่นใจได้ว่ารถของลูกค้านะคะ จะได้รับกลับไปอย่างเรียบร้อยแล้วก็สะอาดค่ะค่ะ ในส่วนนี้เองค่ะทาง เอส เอ นะคะเขาก็จะเชิญลูกค้านะคะ ในการตรวจสภาพรอบคันนะคะ เพื่อยืนยันความเสียหายรอยต่างๆนะคะ พร้อมกับลูกค้าค่ะ บริเวณไหนนะคะ เป็นรอยขีดข่วนหรือว่าเป็นรอยบุบนะคะ อันนี้ทาง เอส เอ เขาก็จะยืนยันกับลูกค้าพร้อมกันเลยนะคะ เมื่อ ตรวจสภาพรอบคันยืนยันรอยขีดข่วนพร้อมกับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ทาง เอส เอ นะคะเขาก็จะมีการบันทึกภาพนะคะ แล้วก็ลงผลลงไปใน iPad ของเราค่ะค่ะในส่วนของพี่ช่างเองนะคะ ก็จะมีการช่วยในการ support เรื่องของการตรวจเช็คแบตเตอรี่แล้วก็ยางด้วยค่ะ เพื่อนำเสนอแล้วก็อธิบายให้กับลูกค้าทราบนะคะ กรณีที่ ผลนะคะปกติก็จะมีการลงระบบไว้ด้วยเช่นเดียวกัน หรือว่ากรณีที่แนะนำให้ลูกค้านะคะ เปลี่ยนยางนะคะ ทาง เอส เอ ก็สามารถที่จะแนะนำกับลูกค้าที่บริเวณนี้ได้เลยนะคะ ในส่วนของแคมเปญโปรโมชั่นในการเปลี่ยนยางที่ศูนย์บริการ TOYOTA ของเรานะคะ ตอนนี้นะคะลูกค้าก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ สาม ต่อด้วยกันนะคะ ต่อแรกค่ะ ก็คือจะได้รับส่วนลดนะคะ ตามขอบยางสูงสุด สองพัน บาทนะคะ แล้วก็คูปองเงินสดส่วนลด สองร้อย บาทนะคะ เมื่อมีค่าใช้จ่ายมากกว่า สองพัน บาทขึ้นไปนะคะ แล้วก็ตัวในส่วนของกระเป๋า tote bag นะคะ ทู in วัน เมื่อมีค่าใช้จ่ายมากกว่า เจ็ดพัน บาทขึ้นไปนะคะ อันนี้สำหรับลูกค้านะคะที่เข้ารับบริการตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายนจนถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนะคะ เดือนหน้านะคะ ก็พี่ๆท่านไหนนะคะ ที่มี plan ที่จะเปลี่ยนยางอยู่แล้วเนาะก็สามารถทำการนัดหมายเข้ามาเปลี่ยนยางที่ศูนย์บริการ TOYOTA ของเราได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกระเป๋า tote bag นะคะ ด้านในนะคะ ก็จะมีกาแฟดริปนะคะ แบรนด์ทูเกต้าของเรานะคะ แล้วก็กระเป๋าสะพายด้านในแถมให้อีกใบหนึ่งนะคะ เป็น สาม ชิ้นนะคะ ในส่วนของขั้นตอนการเปิดงานซ่อมนะคะ เอส เอ ก็จะยืนยันเรื่องของตัวรอยต่างๆนะคะ รอบตัวรถกับลูกค้านะคะค่ะในส่วนของขั้นตอนนี้เองค่ะทาง เอส เอ นะคะเขาก็จะมีการแนะนำตัวเรื่องของรายละเอียดยางนะคะผ่านทางตัวระบบ iPad ของเรานะคะ ตัวข้อมูลเนี่ยก็จะโชว์ตัวรุ่นรายละเอียดยางรุ่นต่างๆนะคะถึงราคาประเมินนะคะว่ามีราคาเท่าไหร่ค่ะหลังจากลูกค้าเซ็นอนุมัติแล้วนะคะ ทาง เอส เอ ก็จะเชิญลูกค้านะคะไปพักผ่อนนะคะในบริเวณห้องพักลูกค้า
หลังจากที่ พนักงานรับออเดอร์ลูกค้าแล้วก็มา station ถัดไปคือส่งมอบงานซ่อมครับเขาเรียกว่า station อี เอ็ม อี เอ็ม ก็คือเข้ามาดูว่าลูกค้าคันล่าสุดที่เข้ามาเนี่ยจะเช็คเนี่ยจะทำอะไรบ้าง
รองรับหน้าขวา หน้าขวาปกติ รองรับหน้าซ้าย เปิดฝาก่อนเครื่อง เปิดฝาน้ำยากระจกเปิดฝาน้ำยามะขาม เปิดฝาน้ำยามะขามมอเตอร์
ช่างแต่ละคนเขาก็จะทำหน้าที่ของแต่ละคนแต่ละจุดก่อนจะทำอะไรก็ตามเขาจะตะโกนบอกว่าเขาทำอะไรอยู่เช่นเปิดนู่นเปิดนี่เปิดนั่นเปิดฝาอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ก่อนที่จะขึ้นห้อยเนี่ยเขาจะยกลอยขึ้นมาแป๊บหนึ่งก่อนแล้วเขาจะ โยกรถดูว่าแน่นไหม แล้วก็ดู ใต้ท้องรถคุณก็จะไม่มีรอยเพราะว่ามันมี ตัวสำหรับรองตัวถังโดยเฉพาะครับรับรองว่าไม่เสียหายแน่ๆครับแล้วก็ทำกันสากลทั่วโลกครับ นี่ครับตะโกนบอกนะครับจะดูลูกปืนล้อหน้าขวา
เปิดล้อหน้าขวาปกติ
โอ้สุดยอด
ตรวจสอบลูกหมากแม็กล้อหน้าขวา ตรวจสอบ กิ่งยกล้อหน้าขวา ลูกหมากกิ่งยกและลูกหมากแม็กปกติ
เอาแล้ว ตรวจละเอียดมากฮะยิงแล้ว อืมเครื่องถอดล้อเดี๋ยวนี้ไม่ต้องยกแล้ว สมัยที่ผม ทำงาน เป็นช่างในอู่รถในศูนย์บริการนี่คือแบกเองหมดเลยนะครับ ตอนนี้ดีขึ้นมาก
ความนิ่มดอกยางล้อหน้าขวาห้ามิล ตียางล้อหน้าขวา สองพันยี่สิบห้า
วัดดอกยางด้วย ฟุตเหล็กเล็กๆเลยนะน้อยๆ เช็คเบรกนะครับถอดเบรกมาดูเลย อ๋อ อันนี้ถอดจริงนะครับ อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นรถ รถในแบบของทาง TOYOTA จัดส่งมาให้ ถอดจริงเลย
เที่ยวของจานชุดเบรกหน้าขวา
ตรวจสอบว่าจานคดไหมใช้ feeler gauge เลยนะ
จานดิสเบรกหน้าขวา ศูนย์จุดศูนย์สาม มิล
นี่คือเมื่อเขาตรวจเช็คปุ๊บเขาก็จะมีคนถือ iPad มาเช็คค่าต่างๆที่ช่างแต่ละคนเนี่ยตรวจสอบไว้ว่าเท่าไหร่ก็จะแจ้งค่าไปในตัว iPad ก็จะไปปรากฏอยู่ที่จอแล้วก็ระบบฐานคอมพิวเตอร์ทั้งหมด ผมบอกเลยว่ามันทันสมัยมากจริงๆนะครับ สมัยที่ก่อนเนี้ยมันไม่มีตะโกนอย่างนี้นะครับ เราเราไม่เคยเห็นมาก่อน ต่อให้เราเข้ามาดูเนี่ยเราก็ยังไม่เคยเห็นขนาดนี้ เพราะว่าอาจจะเป็นมาตรฐานใหม่ หรืออาจจะทำมานานแล้วก็ได้นะ เราอาจจะไม่เห็นเอง นี่แล้วเขาก็จะมี inspector ตรวจสอบเบรกหน้าขวา คือจะมีคนตรวจสอบต่างหากว่าติดตั้งมั่นคงแน่นอนไหม แยกไปเลย เป็นเหมือนเหมือนเป็นคน คิว ซี อีกทีหนึ่งครับ วันนี้เขาก็จะเช็คทุกอย่าง อ่า แล้วก็มีการตรวจสอบลองหมุนดูว่าการติดขัดไหมเวลาประกอบเบรกไป แล้วก็ให้ประกอบล้อหน้าขวาได้เลย ประกอบล้อหน้าขวา เรียกได้ว่าทุกขั้นตอนในการเช็คเนี่ยเขาจะมีคนสุดท้ายเป็นคน คิว ซี ก่อนเพื่อได้เช็คว่าช่างที่ ได้การซ่อมบำรุงตรงนั้นอ่ะมันอาจจะมีการผิดพลาดไหมเช็คให้เรียบร้อย แล้วก็มีการตรวจเช็ค ด้านอื่นๆหลังการประกอบด้วยเช่นการหมุนจานเบรกหมุนอะไรเพื่อว่ามันมีการติดขัดระหว่างผ้าเบรกกับจานเบรกหรือเปล่า แล้วก็ยกล้อประกอบเลยซึ่งเห็นไหมครับการยกล้อประกอบเขาค่อนข้างสะดวกสบายทีเดียว แล้วก็ยิงน็อต การยิงน็อตล้อก็จะยิงทะแยงนะครับ สังเกตว่ายิงทะแยงนะครับ process นี้จะประมาณ สามสิบ นาทีเรียบร้อยครับ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะมีการเช็ค ขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่จะ ปล่อยรถไปทีนะครับ และอันนี้คือของจริงนะครับ อันนี้คือรถจริงลูกค้าจริง ไม่มี stand-in แต่อย่างใด แต่เป็นขั้นตอนหลังจากที่ตรวจสอบไปแล้ว อันนี้น่าจะเป็นขั้นตอนของการ เปลี่ยนอะไหล่ อะไรประมาณนี้ นี่ก็คือเนี่ยเขาก็ประกอบเบรกเสร็จแล้วเหมือนกัน แล้วเขาก็จะมีอีกคนนึงมาคอยเช็คว่าหลังจากนั้นแบบประกอบมีปัญหาอะไรไหมตรวจสอบทุกอย่างอย่างละเอียดเลยนะครับ แล้วก็ ทดสอบดูว่าว่าได้ไหมถ้าประกอบถ้าได้เรียบร้อยก็ประกอบได้เลย อืม นี่ก็เป็นสร้างศูนย์ถ่วงล้อนะครับ ตรงนี้แล้วก็ห้องเครื่องมือพิเศษ เอาละครับ ตอนนี้เขาก็จะมาขันแน่นอีกทีด้วยประแจปอนที่ตั้งค่าปอนไว้อย่างถูกต้องนะครับ ไม่ได้ว่าขันแล้วก็โหนนะครับ พอมันดังแป๊กคือจบเลยครับ เพราะมันถือว่าอันนี้คือมาตรฐานแล้ว แน่นแล้วไม่ต้องไปฝืน เวลาถอดก็ง่าย แล้วเวลาขับขับไปมันจะแน่นของมันเองนะครับ อันนี้คือค่ามาตรฐาน ตอนนี้เขาก็เติมเครื่องของเหลวต่างๆที่ ที่ได้อ่า maintenance ไป service ไปนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะคันนี้เป็นรถ demo นะครับ ไม่ได้เติมจริงแต่อย่างใด คือเป็น demo เฉยๆว่าแสดงให้ดูว่าทำแบบนี้ เราจะจินตนาการว่าน้ำมีอ่ะมีน้ำจริง ๆ ด้วยอ่ามีน้ำจริง ๆ ด้วย อันนี้เป็นน้ำยาเช็ดกระจกนะครับ ไม่ใช่น้ำยาหม้อน้ำนะครับ เห็นเป็นน้ำเปล่าเงี้ย เรียบร้อย แล้วก็อะไรเก่าเขาก็จะเก็บ คืนที่ยังมีเหลืออยู่เขาจะเก็บคืนลูกค้าตามปกติครับ อ่าคันนี้คือลูกค้าจริงเสร็จเรียบร้อย คือต้องบอกว่าขั้นตอนต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเป๊ะกับที่เขาสาธิตเลยครับ แต่อาจจะไม่ได้ตะโกนดังเท่าจริงๆ แต่คือตะโกนให้พอรู้กัน ที่นี่มีพอยต์ในการขึ้นรถเยอะมากนะ น่าจะมี สิบหก สิบเจ็ด ซึ่งข้างบนก็จะมีศูนย์ซ่อมส่งซ่อมสีอีกเราตามไปดูครับ ส่วนของ High Tech Area กับเจ้าหน้าที่ที่มีความพร้อม พร้อมเครื่องมือเทคโนโลยีที่ค่อนข้างที่จะทันสมัยมากๆเลยทีเดียวครับ อันนี้เป็นการ ต่อรถกับเครื่องมือ จี พี เอส Plus ซึ่งค่อนข้างจะเป็นเครื่องมือที่ไฮเทคมากๆ เป็นเครื่องมือที่วิเคราะห์รถยนต์ได้ครับ นี่ครับเขาก็จะวิเคราะห์ออกมาเป็นกราฟเลยว่าคันนี้เนี่ย มีการทำงานที่ปกติหรือผิดปกติตรงไหน นี่คือใต้ท้องของ บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ เราได้เห็นแล้ว อืม
ดูดูอันนี้เป็นตัวขับหน้าใช่ไหม อ๋อ โหดู แผ่นอลูมิเนียมหนามาก อันนี้ก็คือเครื่องมือพิเศษเฉพาะสำหรับการซ่อมบำรุงดูแลรถยนต์ไฟฟ้านะครับของ TOYOTA ทุกโชว์รูมมาตรฐานนะครับ ประแจสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าคือสังเกตว่าเขาจะมีฉนวนน่ะ เป็นฉนวนแบบนี้เลยฉนวน เป็นยางหุ้ม แล้วก็ประแจปอน ก็คือประแจปอนไขต่างๆก็จะเป็นแบบฉนวนอย่างดี น่าจะเป็นวัสดุที่เอาไว้สำหรับ ระวังเรื่องไฟอย่างดีเลยถุงมือ ถุงมือก็เป็นพิเศษเลยเฉพาะเลยนะถุงมือยางนะครับ ครบถ้วนเลยครับ เป็นแบบ โห เขาทำเฉพาะจริงๆเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเรียงให้สวยอ่าแล้วก็ไขควง เรียกว่ามันเป็น เป็นตัวฉนวนไปด้วยในตัวสำหรับป้องกันไฟรั่วหรืออาจจะไปโดนไม่ได้รั่วดูดคนที่เป็นช่างแต่มันอาจจะไปโดนขั้วบวกขั้วลบของในแต่ละชิ้นส่วนแล้วมันไปโดน spark กันเองก็เป็นการป้องกันอย่างหนึ่งด้วยเรียกได้ว่าการดูแลรถไฟฟ้าเนี่ยมันต้องเฉพาะจริงๆ อันนี้ก็คือจุดชาร์จรถไฟฟ้านะครับซึ่งปกติจะส่งมอบรถถ้าเกิดรถใหม่เนี่ยเขาจะใช้ให้เต็มอยู่แล้วแหละแต่เห็นตัวเล็กๆแบบนี้นี่คือเขาเนี่ยสามารถที่จะจ่ายไฟได้ยี่สิบสองกิโลวัตต์สูงสุดของ เอ ซี นะเพราะว่าเป็น สายไฟสามเฟสแล้วซึ่ง บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ เนี่ยเขาจะใช้เวลาแค่สามชั่วโมงกว่าแต่ถ้าเป็น Travel E เนี่ยมันรองรับจริงๆได้แค่สิบเอ็ดกิโลวัตต์ก็ประมาณเจ็ดชั่วโมงซึ่งก็เป็นจุดที่ชาร์จส่วนคนที่ ใช้ที่บ้านเนี่ยก็สามารถจะติดต่อ TOYOTA ไปติดตั้งได้ด้วยนะครับตัวนี้ ต่อไปเป็นการประเมินสีและตัวถังครับเมื่อช่างได้รับใบเคลมมาเขาจะตรวจสอบรถรอบๆคันแล้วว่ามีอะไรบ้างก็แจ้งให้ลูกค้าทราบพอแจ้งลูกค้าเสร็จปุ๊บเขาจะตรวจสอบคร่าวๆโดยการว่าดูชิ้นส่วนอะไรต่างการทำงานต่างของรถทั้งหมดว่ามีปัญหาอะไรไหมจะแจ้งก่อนจะซ่อมจะได้มีปัญหาระยะยาวในภายหลังนะครับและนอกจากนี้ครับพื้นที่แจ้งซ่อมสีเนี่ยจะมีหอยด้านล่างไว้ด้วยสำหรับยกรถสูงในกรณีเคลมหนักครับ
มาตรฐานการประเมินราคาคร่าวๆ
โปรแกรมนี้ก็จะมีประเมิน
อย่างแรกสุดเพื่อ
ราคาคร่าวๆ
fairness หน่วยงานแล้วก็ลูกค้าเนาะ
เพื่อแจ้งให้ลูกค้าทราบอีกทีครับ
เราดูพื้นที่ความเสียหาย พื้นที่น้อยค่าซ่อมถูกพื้นที่มากก็ค่าซ่อมตามระดับ
แผนกอะไหล่จะรับช่วงบ่ายกับช่วงเช้ากับช่วงบ่ายนะครับซึ่งก็จะเป็นเวลาตรงมากซึ่งตอนนี้มีรถอะไหล่มาส่งพอดีเลย เวลาประมาณบ่ายโมงสี่สิบ นี่คือสตออะไหล่ สั่งเช้าได้บ่ายอันนี้เป็นรอบอะไหล่ที่สั่งตอนเช้านะครับแล้วก็ได้บ่าย แล้วก็อย่างที่บอกครับที่โรงงานโรงงานอะไหล่เนี่ยเขาก็บอกว่าถ้ามันมีชิ้นส่วนแบบ express นะอย่างเช่นสมมติว่าเพิ่งจะสั่งตอนสายๆเงี้ยก็อาจจะส่งมากับตอนบ่ายของอันนี้เลยก็เป็นไปได้ครับ เมื่ออะไหล่มาเขาก็จะจัดส่งประเภทอะไหล่ตามนี้นะครับและนี่ก็คือเป็นห้องสต็อกอะไหล่ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไหล่ที่ค่อนข้างเยอะ ห้องจัดการอะไหล่ทั้งหมด ห้องอะไหล่นะครับ
ทางฝั่งที
ทำไหมฮะ
เอ็น ที Stock ค่ะ เป็นการบอกว่าศูนย์อะไหล่
ทำไหม
TOYOTA ของเราเนี่ยมีสต็อกแบตไฮบริดหรือเปล่า
อ๋อ
ไอ้รถรุ่นสองรุ่นเนี้ยก็ สิบห้า ปีแล้วเนาะ สิบห้า ปีบวกๆเราก็ยังคงมีสต็อก
อันนี้คือ
ให้
แบตเตอรี่ที่สต็อก
ขายให้กับ
Camry Hybrid รุ่นแรกยังมีสต็อกนะครับแปดหมื่นหกพันกับหกหมื่นแปด
ลูกค้าเนี่ยก็ยังคงเข้ามารับบริการซื้อเป็นเป็นการบอกผู้แทนเฉยๆค่ะว่า
พัน อันนี้คือ อะไหล่ที่เช็ค
ที เอ็น ที เนี่ยมีการ fulfill สต็อกมี
real time ที่
พี โอ เปิดไปที่
คลังอะไหล่ TOYOTA ที่เราไปรีวิวกัน
ถ้าเบอร์ไหนไม่มีนั่นหมายความว่า inventory ของเรา
มันจะมีอะไหล่ตรงนี้อยู่เราถ้ามีปุ๊บเราก็สั่งได้เลย ส่วนอะไหล่นี่นะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะสั่งเช้าได้บ่าย ซึ่งแล้วแต่ dealer ดัง dealer ที่เขาสามารถจะจัดการได้ดีกว่าอาจจะเช่น สั่งเนี่ยแปดโมงรอบสิบโมงส่งมาได้สิบเอ็ดโมงสั่งช่วงสิบโมงสิบห้าสิบห้า รอบส่งเที่ยงมาถึงบ่ายโมงอ่าถ้าในกรุงเทพเนี่ยเอาเฉลี่ยเป็นว่าใช้เวลาส่งมาที่ dealer ในหนึ่งชั่วโมงจากคลังอะไหล่นะครับแล้วก็มีอีกรอบหนึ่งคือสั่งช่วงบ่ายสองก็จะมา สี่โมงยี่สิบแล้วก็ส่งถึงสองทุ่มโอ้โห ขยันแข็งแข็งแข็งจริงๆ เอาละเรามาถึงศูนย์ซ่อมสีและตัวถังแล้วครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็เขากำลังซ่อมโครงตัวรถโดย อุปกรณ์ดึงมาตรฐาน อันนี้เห็นแบบนี้นี่คือจริง ๆ คือมาตรฐานจริงๆนะครับสำหรับที่ญี่ปุ่นเขาก็ใช้แบบนี้กันเลย มีระบบการดึง มีระบบไฮดรอลิกขั้นตอนต่างๆ ดึง มีระบบการวัดค่าแบบเป๊ะๆร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ รับรองว่าออกจากศูนย์เนี่ยเป๊ะแน่นอน
รุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปอย่างเช่น Bravo เนี่ยเปิดตัววันแรกก็จะมี
อืม
repair manual ตัวเนี้ยส่งให้กับผู้แทนจำหน่ายทุกท่าน
เขาจะมีตัว replan manual ที่ เป็นคู่มือทุกรุ่นจะส่งมาให้ที่ ศูนย์บริการ TOYOTA ทุกที่เพื่อให้ ใช้เครื่องมือในการดึงออกมาให้ตรงกับมาตรฐานเดิม ที่นี่มีห้องอบพ่นสีมาตรฐานระดับโลกแหละ ดูอุปกรณ์ขนาดนี้สองห้องใหญ่ๆ ซึ่งข้างในเนี่ยจะมีการพ่นสีได้อย่างสะอาด แล้วก็ปราศจากฝุ่นนอกจากนี้เนี่ย เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและช่างด้วย เพราะว่าใส่ชุดที่ค่อนข้างที่จะ แทบจะเหมือนกับออกจากโรงงานอะไรประมาณนี้เลยเออ ส่วนอันนี้เป็นห้องพ่นสีรองพื้นสังเกตว่าเขาจะแยกกันนะครับ สีรองพื้นจะแยกห้องหนึ่งต่างหาก แล้วก็ไปสีจริงต่างหากอีกที ส่วนอันนี้เป็นชิ้นงานที่พ่นสีแล้วเอามาตากไว้ กันชนพ่นสีเสร็จนะครับ โอ้โหดู วิงวิงเลย แวบแวบวาบเลยนะครับ นี่คือจุดผสมสีนะครับ ห้องผสมสีเขาก็จะมีเครื่องมือทันสมัยนะครับ ทั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์คอมพิวเตอร์ ทำให้สีเนี่ยเท่ากันแน่ๆ ปรับสภาพ ให้สีมีความเท่ากันนะถึงแม้ว่ารถคุณจะใช้งานมายาวนานแค่ไหน ซึ่งก็หลังจากปรับสภาพสีเสร็จแล้วก็ต้องพ่นสี การผสมสีก็สำคัญครับ อย่างแรกเลยต้องสแกนหรือวัดค่าสีแล้วก็ ใช้ระบบดิจิตอลวัดด้วย เมื่อวัดค่าสีที่ตัวรถแล้วเขาจะบอกค่าเป็นตัวเลข แล้วก็ส่งผ่านข้อมูลทางคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็เอาไปเทียบสีกับรถจริง ซึ่งใช้สีเนี่ยมันตรงกับสีสภาพจริงของตัวรถมากที่สุด ไม่เพี้ยนหรือเพี้ยนน้อยที่สุดดีกว่า นี่คือ อุปกรณ์ทั้งหมดในการวัดค่าสี แม่นยำแน่นอนครับ ไม่เพี้ยน ตัวอย่างนะครับว่าสีเนี่ยมีการพ่นยายังไง ชั้นแรกเนี่ยเขาจะเป็น เหล็กเหล็กเลย แล้วก็ชั้นที่สองเป็นสีรองพื้น และชั้นที่สามเป็นสีโป๊สีโป๊นะ อันที่สี่คือกลบรอยคือให้เรียบ แล้วก็พ่นสีจริง ขั้นตอน คิว ซี ครับ จะมี ช่างคอยเช็คตรวจสอบสภาพทุกอย่างก่อนขัดสีและส่งมอบให้ลูกค้านะครับ ซึ่งคันนี้ถ้ามองด้วยตาเปล่าตอนนี้ดูไม่ออกเลยครับว่าไปซ่อมอะไรมานะครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับ เราได้ดูตั้งแต่กระบวนการจัดเก็บสต็อกอะไหล่จากซัพพลายเออร์นะครับที่ต้องบอกว่าซัพพลายเออร์เป็น ของประเทศไทย เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ และคนงานที่อยู่ในคลังอะไหล่แม้กระทั่งโรงงาน TOYOTA เนี่ยก็เป็นคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันครับ โดยเฉพาะในศูนย์กระจายอะไหล่ TOYOTA เนี่ยห้าร้อยกว่าชีวิตแล้วครับ และจากการขนส่งที่อย่างมีระบบเบียบ และรวมถึงการจัดส่งที่อย่างมีระบบและก็รวดเร็วทันใจ ไม่ต้องรอนานไม่ต้องลุ้นครับ ประกอบกับศูนย์บริการของ TOYOTA ที่ได้มาตรฐานทันสมัยที่สุด และยังไม่พอครับทางเลือกสำหรับคนที่รู้สึกว่าต้องการจะ safe safe หน่อยนะครับ ก็จะมีอะไหล่ที่เป็นอะไหล่ทางเลือกมาให้ในราคาพิเศษอีกด้วย นี่แหละครับก็คือความมาตรฐานแท้ๆของ TOYOTA ที่คนไทยมั่นใจครับ